รถเนี่ยมันก็พอเราหลับในเนี่ยงีบฟื้บเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็หล่นล่องฝั่งหนึ่งอะรถเทรลเลอร์อะ18 ล้อมันมาแล้วมันก็บีบแตรปี
พุ่งเข้ามา
ดลากยาวมาเลยแล้วว่าเฮ้ยโหหักลบแบบคือไม่มีสติหรอกพี่โหประสบการณ์เนี่ยมันหลายครั้งพี่มันเยอะมากมันหลายเรื่องเล่าไปก็เดี๋ยวก็หาว่าโม้
เลย มีไหมครับ ครับ ครับ ผมใช้คำนี้กันล่าสุดว่าวจุฬาใช่ไหม
ใช่
พิมพ์ว่าวจุฬาเนี่ยนะครับก็ประมูลจบไปอยู่ที่ประมาณ
นะฮะ ใช่ครับเนี่ยพิมพ์เดียวกัน
นะ ก็คือพิมพ์เดียวกันพิมพ์นี้เลยนะก็อยู่ที่มูลค่าการตลาดณปัจจุบันก็แน่
ครับ นะฮะ ใช่ ตาผูไข่
ครับ
วัดเชิงเลนน่าจะ
ครับ
หลายๆครับพี่
โอ้
ส่วนปิตาบางเดืออย่างนี้ก็น่าจะขออันนี้ผมทำทองคำไว้8 เหรียญ
โอ้ครับครับอันนี้มูลค่าทางการตลาดอยู่ประมาณเท่าไหร่
ครับแต่ ก็ทองคำตอนจองตอนนั้น
มูลค่าพระเครื่องบนคออ้วนพระราม 5
เอาว่ามือแตะถึงอ่ะ
โอ้โห
ไม่ไงก็สิ้นชื่อไปแล้ว
ห้อยไรดี EP นี้ครับต้องบอกว่า วันนี้เราเดินทางเลยนะออกมาจากพันทิพย์งามวงวานนะฮะแล้วก็มุ่งหน้าสู่นนทบุรีนะกับเซียนพระชื่อดังอีกหนึ่งท่านต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซียนพระที่ทำไลฟ์สดประสบความสำเร็จมากๆนะเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าเรามาบุกรังเขาเขาห้อยพระอะไรอยู่บนคอเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาถึงรังของเซียนใหญ่ท่านนี้แล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาล้วงคอเซียนกันว่าเซียนชื่อดังท่านนี้เขาห้อยพระอะไรกับคอนเซ็ปต์รายการห้อยไรดีครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับนะ รบกวนให้พี่ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับนี่
ได้เลยนะครับสวัสดีครับผมอ้วนพระราม 5นะครับมา
นะนี่ต้องบอกว่าผมเชื่อว่าคนที่ ดูพระบนโลกออนไลน์ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อนี้แน่นอนสำหรับพี่อ้วนพระราม
อ่าฮะ
5นะ
ครับ
ถือว่าเป็นเซียนพระที่โด่งดังในเรื่องของทั้งการไลฟ์สดด้วยนะแล้วก็ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตด้วยนะนี่สุดยอดนะตอนนี้วันนี้ครับรายการห้อยไรดีครับพี่อ้วนครับขออนุญาตล้วงคอสักนิดนึงฮะวันนี้พี่อ้วนปกติห้อยพระอะไรบ้างมาเลย
โอ้พี่ขอบคุณมากครับ โอ้ ครับพี่ ครับพี่ เอาล่ะ ได้เลย ส่วนใหญ่อันนี้ก็จะเป็นชุดติดตัว
ไล่นะองค์แรกเลยครับพี่โอ้นี่ชุดติดตัวเลยนะชุดออกศึกเลยนี่
ใช่ครับออกศึกเลยนะครับ
โอ้โหทีเด็ดครับ
นี่ครับที่ผมห้อยก็จะมี
ครับไปครับนี่องค์แรกเลยฮะนี่ครับ
พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอันนี้ไม่บรรจุกรุอันนี้ไม่บรรจุกรุนะครับพี่
โอ้โห แม่บรรจุกุ โอ้ทีเด็ดเลย
อันนี้ปู่กลิ่นสะพานสูงนะฮะลูกศิษย์
ผูกกิ่น
แล้วก็อันนี้วัดเฉลิมพระเกียรติ นี่วัดเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็องค์นี้ห้อยน่ารักน่ารักปิดตาหลวงพ่อ ชานรงค์นะครับ
ปิดตาหลวงพ่อชนะลงค์
แล้วก็องค์นี้ก็พระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน
โอ้โห
นะครับวัดบพิตรพิมุขแล้วก็องค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่เกิดวัดมะเดื่อนะครับพี่แล้วก็
ครับ
องค์นี้เป็นพระชัยมงคลห้าเหลี่ยมณปัตตลอดหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังแล้วก็ด้านหลังเป็นอาจารย์เปิงวัดชินวนารามแล้วก็น้ำเต้า หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
โอ้
นี่ครับเส้นที่1แล้วก็
เส้นที่หนึ่ง
เส้นที่2ก็พระราหูดวงสำเร็จที่ผมสร้างไว้เอง
นี่ อนุญาตนะนี่ดวงสำเร็จ
ครูบาอริยชาติอริยจิตโต
สวยๆเลยนี่
อันนี้ผมสร้างเองเลยเมื่อปี65 8 พฤศจิกา
อ๋อ โอ้โหครับ
แล้วก็อันนี้เป็นพระ
ถัดไปครับ
นาคปกนะครับประจำวันเสาร์นะครับเพราะว่าพระราหูกับพระเสาร์เขาเป็นคู่มิตรกันนะฮะผมก็เลยห้อยคู่กันนะครับสายมูสายมู
อ่า อ๋อ โอเคสุดยอดเลย
นะครับ และที่เหลือก็จะเป็นพวกตะกรุดทองคำนาคเงินของอาจารย์สำเริงโสโกอาจารย์ผมเอง
ทองคำหน้าเงินอ๋อมีสามกษัตริย์เลยครับ
ครับทำไว้ให้ใช้ชุดหนึ่งแล้วก็
ครับ
ที่เหลือก็จะเป็นแหวนนะฮะเป็นแหวนมงคล
ครับ
9ราชบพิตรปี81นะครับแล้วก็แหวนมงคลสีราชบพิตรปี 84นี่ก็จะใช้
โอ้โห
ชุดนี้ติดตัวประจำเลยเวลาไปไหนนะครับแน่
โอ้โห ในฐานะที่มีความรู้เรื่องพระเยอะๆเนี่ยแนะนำหน่อยนะว่าพระแต่ละองค์เนี่ยมีพุทธคุณด้านไหนบ้าง
ตามความเชื
ไล่ไปทีละองค์เลย่
อผมเนี่ยผมก็นับถือปู่เอี่ยมอยู่แล้วนะครับ
ละเอียด
ผมเชื่อว่าผมมีทุกวันนี้มาได้รอดพ้นอุปสรรคต่างๆมาได้นะฮะก็เพราะบารมีหลวงปู่นะฮะผมก็เลยต้องมีติดนะฮะ
ครับ ครับครับ ครับ นี่นะ ทีเด็ด
นี่ไม่บรรจุกลุ่ม
พุทธคุณก็จะเน้นไปทางด้านไหนครับวันนี้
นะครับ ผมว่าท่านก็ทุกอย่างนะ
ทุกอย่างครบเลย
บางทีผมอย่างที่ท่านบอกไง
ครับ
หากมีเหตุสุขทุกข์ประการใดให้ระลึกถึงและเอ่ยชื่อฉันก็พอนะครับ
อ่า
ผมก็เวลามีความสุขมีความทุกข์อะไรก็จะระลึกถึงหลวงปู่
ครับ
นะฮะก็พยันตรายต่างๆผมก็มีความเชื่อว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
องค์ต่อไปครับอ้วนครับ
องค์นี้ปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนหรือวัดบพิตรพิมุกนะครับพระปิดตาหลวงปู่ไข่ก็อย่างที่เรารู้อยู่แล้วนะครับพี่เหรียญท่าน
ครับครับ ครับครับ
เป็นร้อยล้าน
ใช่ครับ
นะครับปิดตาท่านก็อยู่1 ใน 5เป็นจ่าภาคีเหมือนกัน
ครับครับ
นะครับด้วยความที่ผมเป็นคนชื่นชอบพระปิดตาอยู่แล้วนะครับแล้วเนื้อผงคุกลักเนื้ออะไรเงี้ยฮะก็เลยเอาจัดมาเข้าเซตนะครับ
ครับ ครับ อ่า
พอดีพระเขา balance กันกับหลวงปู่กลิ่นก็เลยเอามาเข้าคู่กันพอดี
อ่า อ๋อแล้วพุทธคุณนี่เน้นไปทางด้านไหนครับ
นะครับ ผมว่าท่านปู่ไข่ท่านก็เมตตานะครับเมตตา
เมตตา เป็นสายเมตตานะเพราะว่า
ครับอันนี้ก็เป็นปู่กลิ่นจันทรังสี
อ่า
ลูกศิษย์หลวงปู่เอี่ยม
อ่า
นะครับ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ปู่กลิ่นก็เมตตา
นะ
นะครับเราเน้นเมตตาดีกว่าพี่ไปไหนใครรัก
อ๋อเมตตา อ่า อ่า
ใครเอ็นดูเราพอแล้ว
โอ้
นะครับ
องค์ต่อไปครับต่อไปเป็น
องค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จวัดเฉลิม
สมเด็จพระเฉลิมวันนี้พุทธคุณด้านไหนครับพี่
คือ ผมว่าพุทธคุณท่านก็เหมือนพระสมเด็จ
อ่า
แต่ผมอันนี้ความคิดผมเองนะความรู้สึกผมเองท่านก็เทียบเท่าพระสมเด็จแหละนะครับเพราะว่าวัดเฉลิมพระเกียรติเนี่ยคนรุ่นใหม่นะครับอาจจะให้ความสำคัญน้อยแต่คนรุ่นเก่าจะให้ความสำคัญมากนะครับเพราะว่าพระวัดเฉลิมเนี่ย
ครับ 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 ครับ
คนเนี่ยเข้าใจผิด
ครับ
คิดว่าสร้างในสมัยเจ้าวาดรูปที่3คือพระครูปรีชาเฉลิมแฉ่ง
โอ
นะฮะเจ้าวาดรูปที่ 3นะฮะคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแบบนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยวัดเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเป็นพระที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยเจ้าวาดวัดเฉลิมรูปแรกถ้าผมจำฉายาท่านไม่ผิดถ้าน่าจะเป็นพระปรีชาเฉลิมศรี
้ ครับ อ่า อืม อืม
นะฮะมีนามว่าเกตนะฮะหรือหลวงพ่อเกตเจ้าวาดรูปแรก
อืม
นะฮะสาเหตุที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกเนี่ยเนื่องจากว่าวัดเฉลิมพระเกียรติเนี่ยสร้างในยุคร
ครับ อ่า
.3 นะครับ
โอ้โห
มาเสร็จเอายุคร .4 มา
สร้าง อ๋อแสดงว่าต้อง
มาเสร็จเอาในยุคร.4 ทีนี้ยุคร.4 เนี่ย รัชกาลที่4เนี่ยท่านก็อาราธนา
ครับ
พระปรีชาเฉลิมศรีเนี่ยนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ ครับครับ
รูปแรกอ่ะเจ้าวาดรูปแรกอ่ะ
อืม
เดิมทีท่านเป็นพระราชาคณะอยู่วัดอรุณราชวราราม
โอ้อยู่อารามหลวง
ใช่ท่านเป็นพระราชาคณะอยู่
เป็นราชาคณะเลย
แล้วในบันทึกนะครับ
ครับครับ
ก็คือในยุคที่สมเด็จโตเนี่ยท่านเข้าไปเทศ
ครับ ครับครับ
ในวังร.4 นะครับจะต้องมีพระเข้าไปรับสัพพีเนี่ย4รูป 4องค์หนึ่งในนั้นก็คือท่านเพราะว่าท่านเป็นหนึ่งท่านเป็นพระราชาคณะอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
ครับครับ อ๋อ ครับครับครับ
แล้วสองที่ร.4ท่าน
ครับ
อาราธนาท่านมาครองวัดรูปแรกเนี่ยเพราะว่าท่านเป็นคนตลาดขวัญเมืองนนท์ท่านเป็นคนเมืองนนท์ก็เลยนิมนต์ท่านมาเป็นเจ้าวาดรูปแรก
ครับ อ๋อ พี่
นะครับสาเหตุที่ผมบอกว่าพระองค์นี้เก่ามากอ่ะเก่ากว่าเจ้าวาดรูปที่3เนี่ยเพราะว่า
ครับ ครับ
พระจริงๆเนี่ยสร้างตั้งแต่เจ้าวาดรูปแรกแต่มาแตกกุเอา
ครับ
ในเจ้าวาดรูปที่3แล้วท่านเอามาแจกคนก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าท่านเนี่ยเอามาสร้างพี่อันนี้ขอเก็บความรู้นิดนึง
อ๋อ เป็นคนสร้าง ครับครับ
พี่ลองปิดฐานดูเลย
สมเด็จเลย
หกชั้นอกตันไหม
ใช่ครับหกชั้นองค์จันทร์
<laughs> หกชั้นอกตันวัดเกตเลยไหมพระยุคเดียวกันเลยเห็นไหม
วัดเกตเลย วัดเกตเลย ศิลปะเดียวกันเลย
ศิลปะเดียวกัน
ความคมฝีมือช่างหลวงพวกนี้ฝีมือช่างหลวง
ใช่ แล้วเนื้อหาเวลาบางองค์ที่จัดๆเนี่ยคือสมเด็จเลย
ชัดเลยเพราะว่าเป็นพระร่วมวง
ใช่นะผมก็เลยมีความเชื่อว่าท่านก็คงจะต้อง เป็นพระที่เก่าแล้วก็อาจจะอันนี้คิดเอาเองนะเผื่อท่าน
ครับ ครับ
เพื่อนกันเนี่ยสมเด็จท่านขอผงมาหรือเปล่าท่านอะไรมาหรือเปล่าเราก็อันนี้จินตนาการเอาเองแต่ว่า
ครับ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  ก็เป็นไปได้ ครับ
เราเป็นไปได้หมดนะครับเพราะสมัยก่อนสมเด็จโตท่านก็มาบิณฑบาตจนในปากคลองบางกรวย
เป็นไปได้ ใช่ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เลยห้อยติดตัวนะครับองค์ถัดมาก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่เกิดวัดมะเดื่อปิดตาบางเดื่อนะครับพี่
ครับองค์ต่อไปครับ ครับ อ่า พุทธคุณด้านไหนครับวันนี้
ส่วนใหญ่ก็ถ้าแร่บางไผ่ปิดตาบางเดื่อนี่เขาจะโดดเด่นไปทางด้านสายเหนียวอยู่แล้ว
คงกระพันชาตรีอยู่แล้ว
คงกระพันชาตรีอยู่แล้วนะครับพี่ส่วนตรงนี้ก็น้ำเต้าดูดซับ
แร่บางไผ่นะ น้ำเต้านี่ดูดซับนี่ต้องเรียกว่าเมตตาค้าขายเลยนี่หลวงพ่อสดนะ
นะครับ หลวงพ่อสด องค์นี้ก็เป็นปิดตาจันเปิงวัดชินวนารามนะครับพี่
ครับ ครับ เป็นพุทธคุณเมตตาเหมือนกัน
ก็สายเมตตา นะครับหลวงปู่สุขท่านเคยตัด เคยบอกกับกรมหลวงชุมพรว่าถ้าอยากเรียนวิชาเมตตามหานิยมมาให้ไปเรียนกับท่านอาจารย์เปิงวัดชินวนารามนะครับ
โอ้
มีตำนานเรื่องเล่าอยู่
ไปที่คู่นี้ต่อครับนี่สำหรับเหรียญนี้ครับนี่พระราหูครับ
พระราหูก็
นี่พุทธคุณนี่
ขาขายสำหรับผมนะสำหรับผมนะครับ
ค้าขายเลยนะ ครับครับ
อะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ต่างๆซื้อขายออนไลน์ทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ทุกอย่าง
ครับ
นะครับ
อ่า
เช่นกันอันนี้ก็เป็นพระนาคปก
ครับ นี่พระนาคปก
หลวงปู่ใจวัดเสด็จ
โอ
เนื้อเมฆพัดแต่ของผมห้อยเป็นพิมพ์ใหญ่
โอ้เนื้อเมฆพัดด้วย
ครับเนื้อเมฆพัดพิมพ์ใหญ่นะครับ
ก็พุทธคุณก็นาคปกก็
ครับปกปักคุ้มครองอะไรเงี้ยฮะและอย่างที่ผมเรียนไปว่าผมก็เอามาเข้าคู่กันพระราหูกับพระเสาเป็นคู่มิตรกัน
ปกป้องปกปักอยู่แล้วนะครับนะ ครับ ครับครับครับแล้วก็เป็นเมฆสิทธิ์ด้วยเมฆสิทธิ์ก็เป็น
ก็เลยมาแขวน เมฆพัด เป็นเมฆพัดเป็นเมฆพัด
เมฆพัดด้วยก็ถือว่า
เป็นเนื้อโลหะพิเศษ
อันนี้แคล้วคลาดคงกระพันด้วย
ครับ ใช่ครับผม
นี่เรียกว่าครบถ้วนเลยแล้วทีนี้ครับพี่อ้วนนะถ้าให้เลือกพระได้หนึ่งองค์
แล้ว ครับ ผมก็ต้องเลือกปิดตาปู่เอี่ยมสะพานสูง
อ๋อ
แต่ถ้าผมหาปิดตาไม่ได้ผมก็จะหาอะไรก็ได้ที่เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
อ๋อ
ทันท่านไม่ทันท่านไม่เป็นไร
อ๋อ
ลูกศิษย์สร้างใครสร้างไม่เป็นไรขอให้เป็นรูปเหมือนหลวงปู่
อ๋อ
แค่นั้นพอ
มีประสบการณ์ที่แบบว่า ทำให้เรียกว่า สนิทใจเลยจังๆเลยว่าโอ้โหนี่แหละผมต้องเลือกองค์นี้เพราะแบบนี้เลยนี่ประสบการณ์นี้เลย
โหประสบการณ์เนี่ยมันหลายครั้งพี่มันเยอะมากมันหลายเรื่องเล่าไปก็เดี๋ยวก็หาว่าโม้กันแต่ว่าเอาเรื่องที่
มีไหมครับ ครับ ครับ เอาโม้เลยพี่สักเรื่องนึงเลย
เอาเรื่องที่มันเป็นช็อตประทับใจดีกว่า
ครับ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 
สมัยก่อนที่ผมเริ่มเล่นพระใหม่ๆเนี่ยผมไม่มีเงินซื้อพระปิดตาไม่มีเงินซื้ออะไรหรอก
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
ผมก็ซื้อเหรียญมาเหรียญหนึ่งนะครับ
ครับ
ในสมัยนั้นเนี่ย150 บาท เมื่อปีประมาณ45
150 บาท
46อ่ะ
ครับครับ
4 4 5 4 6 4 7 แถวๆนั้นแหละ
ครับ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 
150 บาทนะครับพี่แล้วผมก็ใส่ตลับเงินไปแล้วก็แขวนรุ่นนั้นติดตัวมาตลอดเลย
ครับ อ่า
นะครับปรากฏว่าเดินทางนะครับตอนนั้นวัยรุ่นเที่ยวยันเช้าเที่ยวยันเช้านอนเที่ยวยันเช้าน้อนแล้วทีเนี้ยพอตอน
ครับ อ่า โอ ไม่รอตักบาตรรอตักบาตรไม่ได้เที่ยว
<laughs> คือตอนนั้นเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งพอเราเที่ยวแล้ว
ครับ
สะสมกันอย่างเงี้ยติดกัน 5 6 7 วันใช่ไหมครับแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งพอเที่ยวเสร็จปุ๊บต้องเดินทางไปจันทบุรีเลยปรากฏว่าไปถึงอำเภอนายอามนะครับเกิดหลับใน
ครับครับ ครับ ครับ ดูดี ครับ โอ้
เนี่ยตอนนั้นรถมันเป็น2เลนสวนกัน4 เลนทีนี้
ครับ
รถเนี่ยมันก็พอเราหลับในเนี่ยงีบฟื้บเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็หล่นล่อง ฟื้ดหล่นล่องกลาง
กลางถนนนะหมายถึงว่าเป็นเลนสวนเนี่ยเขาจะมีร่องกลางอยู่ฮะ
ครับ ใช่ล่องกลาง
เรา
หล่นลงไปตรงกลางเลยแล้วก็ลืมมาก็โอ้ยรถแม่งอยู่กลางร่องแล้วอ่ะแล้วก็พุ่งขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งอีกเลนหนึ่งทีนี้
หล่นไปร่องกลาง โอ้โห
อีกฝั่งหนึ่งอ่ะรถเทรลเลอร์อ่ะ18 ล้อมันมาแล้วมันก็บีบแตรไป
พุ่งเข้ามา
ลากยาวมาเลยแล้วว่าเฮ้ยโหหักลบแบบคือไม่มีสติหรอกพี่มันทำอะไรไม่ถูกอ่ะก็ไม่รู้ทำไงก็หัก
ครับ ครับ ครับ
พวงมาลัยยังไงยังไม่รู้เลยอ่ะก็คือหักไว้ก่อนอ่ะ
หักไว้ก่อน ไม่รู้ ครับหักไว้ก่อน
หักฟึบเนี่ยพี่ระยะแค่จากพี่ไปผมอ่ะเอื้อมมือแตะรถถึงแล้วพอรถมันแค่นี้เอง
โอ้แค่นี้
ไม่งั้นก็สิ้นชื่อไปแล้ว
เทรลเลอร์เนี่ยนะ
เนี่ยแค่ผมกับพี่
โอ้โห
หักไปฟืบเนี่ยท้ายกระบะเนี่ยแบบว่า ปัดไปนิดเดียวอ่ะพี่เอาว่ามือแตะถึงอ่ะ
นิดเดียว โอ้โห
ไม่งั้นก็สิ้นชื่อไปแล้ว
ก็รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้รอดมาเที่ยวต่อได้สบายแล้ว
นะครับหมุนแล้วก็ ลอดมาแล้วก็ รถมันก็หล่นไปในร่องกลางแล้วก็บังคับให้อยู่ร่องกลางนะไม่ให้ขึ้นอีกฝั่งใช่
อ๋อตกไปในร่องกลางอีกรอบนึง
ใช่ไม่บังคับให้ขึ้นอีกรอบแล้ว
เลนนี้ตกร่องกลางขึ้นเลนอีกเลนหนึ่งเทรลเลอร์สวนมานี่บังคับรถตกไปร่องโอ้โหเรียกว่า
ไปฝั่ง หัก รถ ใช่ครับ นั่นแหละครับเฉียดฉิว
แคล้วคลาดแบบเห็น
คืออันนั้นเนี่ย
เฉียดฉิวเลย
คืออันนั้นเนี่ยผมพูดได้เต็มปากได้เลยว่าผมศรัทธาหลวงปู่เอี่ยมตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยผมรอดตาย
ครับ ครับ เพราะว่าห้อยเดี่ยวเลยวันนั้น
ใช่ครับแล้วปัจจุบันเหรียญนั้นก็ยังอยู่นะ
พระมูลค่า 150บาท ยังอยู่นะเป็นเหรียญรุ่นอะไรนะครับพี่วันครับ
ปัจจุบันยังอยู่ เป็นเหรียญเสมาบล็อกหลังหลุม
เสมาบล็อกหลังหลุม
ศึก รู้สึกจะยังอยู่ด้วยถ้าจะหยิบ
ทีนี้ครับอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของรายการห้อยไรดีครับพี่วันนะ
ครับ
ทุกคนผมเชื่อเลยเขาอยากรู้ราคาพระ
นะฮะ
ว่าพระแต่ละองค์เนี่ยมีมูลค่าทางการตลาดเท่าไหร่รบกวนให้พี่อ้วนช่วยบอกสักนิดนึงฮะว่าแต่ละองค์เนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ฮะ
ผมเคยเห็นเขาประกาศ เคยเห็นเขาซื้อขายกันนะแต่ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
องค์แรกเลย
ก็น่าจะเป็น10มั้งพี่นะ
ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงไม่บรรจุกุผมพูดแทนให้ก็ได้ครับ
ครับ ครับ <laughs>
นี่แบบออกถ่อมตัวนิดๆ ผมใช้คำนี้กันล่าสุดว่าวจุฬาใช่ไหม
ใช่
พิมพ์ว่าวจุฬาเนี่ยนะครับก็ประมูลจบไปอยู่ที่ประมาณสัก40
นะฮะ
ล้าน
ใช่ครับเนี่ยพิมพ์เดียวกัน
นะ ก็คือพิมพ์เดียวกันพิมพ์นี้เลยนะก็อยู่ที่มูลค่าการตลาดนะปัจจุบันก็ได้ประมาณ40
ครับ นะฮะ ใช่ใช่
ล้านบวกลบผมใช้คำนี้แล้วกัน
ครับแต่ตัวผมเคยเห็นกับตัวเองก็โอเคอันนั้นน้องเขาไลฟ์ไปอันนั้นก็40
สวยๆมีคนซื้อ ครับ ครับ
กว่าล้านนั้นเขาซื้อขายกันอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ
แต่ที่ผมเคยเห็นผู้ใหญ่เขาขายกันนะฮะก็25
ครับ
30
อยู่เลทนี้
ประมาณนั้น
ครับไปกันต่อครับองค์ถัดไปครับ
แล้วก็ ผูกกิ่งก็หลักแสนครับ
หลักแสนนี่ประมาณตัวเลขอยู่ที่ประมาณ
สวยๆ 3 ถึง 5 แสนเฉพาะพระ
3 ถึง 5 แสนบาท
ครับ
ครับไปต่อ
แล้วก็องค์นี้ปิดตาปู่ไข่
ครับ
วัดเชิงเลน
ครับ
นะครับอันนี้ก็น่าจะ ผมว่าน่าจะ หลายๆล้านนะครับพี่3 ถึง 5 ล้าน
ครับผม
นะครับอันนี้พอดีผมมี2องค์แต่ว่าองค์นี้มัน
โอ้
balance กันกับตลับนี้ก็เลยเอามาห้อย
โอ้โหมีสององค์ด้วย โอ้
ส่วนปิดตาบางเดืออย่างนี้ก็น่าจะได้ล้านนะแต่ว่ามันไม่ได้ขายไม่ได้ครับไม่ได้ขาย
สภาพนี้ได้ล้านโอ้ก็ใช้คำว่าล้านบวกลบแล้วกันนะครับครับครับ
ครับใช่ครับ ส่วนวัดเฉลิมพิมพ์นี้
ไปกันต่อครับ ครับวัดเฉลิมครับ
ผมตั้งแต่เล่นพระมาเพิ่งเคยได้องค์แรกในชีวิต
ครับ อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่
โอ
ครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์ทั่วไปก็
้
30,000 50,000 องค์นี้เป็นปิดตาหลวงพ่อชาญรงค์อาจจะไม่แพงมากมั้งแต่ว่าพอดีผมซื้อมา
ครับ ครับ
3,000 ไม่รู้ผมซื้อมาก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนแล้วซื้อเซียนมาด้วยเซียนก็ไม่รู้
ยังไม่รู้อ๋อ เซียนยังไม่รู้
ต่างคนต่างไม่รู้
อ๋อแล้วสุดท้ายมารู้ก็คือ
มารู้ตอนหลังก็เลยมาเลี่ยมทองห้อย
ราคาพระก็ได้อยู่ประมาณสัก
50,000 50,000 50,000 องค์นี้ก็เป็นพระชัยมงคลนปัตตลอดอันนี้หลวงพ่อแฉ่งก็100,000อะไรประมาณนี้ได้แสนบวกลบแสนบวกลบ
50,000 บวกลบนะครับอ่ะไปต่อครับพี่ ครับผม แสนบวกลบนะครับสำหรับหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ
ครับอาจารย์เปิงก็หลักหมื่นกลางแล้วแต่นะครับแล้วแต่พิมพ์อันนี้น้ำเต้าดูดซับก็
ใช่ถูกครับ น้ำเต้า
เท่าไหร่พี่เดี๋ยวนี้ 30,000นะ 2-3 หมื่น
ก็น่าจะ 30,000 บวกลบนะผมว่าประมาณสัก 30,000 บวกลบรูปสวยๆเนี่ย 30,000 บวกลบนะครับ
ใช่ใช่ ครับรูปสวยๆเนี่ยก็เลยเอามาห้อยไว้
ใช่ครับตะกรุด
ส่วนนี้ตะกรุดก็ไม่มีราคาเพราะว่าให้อาจารย์ท่านทำให้
อ๋อเฉพาะตัวเลย
เฉพาะตัวนี้ทำไว้ให้ผม
นะอันนี้ประเมินค่าไม่ได้เลย
ใช่ครับพี่
ทีนี้มาต่อครับสำหรับอีก2 องค์ครับ
อันนี้พระราหูของอันนี้ผมทำทองคำไว้8 เหรียญ
โอ้ครับครับอันนี้มูลค่าทางการตลาดอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับแต่ ก็ทองคำตอนจองตอนนั้นองค์ละ500,000ก็หมด
500,000โอ้ 500,000หมดเกลี้ยงเลย
ครับห มดเกลี้ยงนะครับแล้วก็องค์นี้ก็เป็น
นะครับ
พระนาคปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับก็น่าจะสัก 4-5 หมื่นได้ไหมพี่ประมาณนั้น
ครับ ตัวเลขกลมๆ สัก 40-50,000นะ
เฉพาะพระ
ก็ประมาณ50,000 บวกลบแล้วกันประมาณนี้
ครับ ใช่ครับพี่
มูลค่าพระเครื่องบนคออ้วนพระราม 5 47,330,000 บาท
วันนี้เรียกว่าครบพุทธคุณเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดคงกระพัน
เมตตามหานิยม
เมตตานิยมแล้วก็เรียกว่า
โชคลาภค้าขาย
โชคลาภค้าขายนะแล้วก็ยังมีเรื่องของพระราหูที่เป็น เทพที่คุมดวงด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่เสริมดวงหนุนดวง
เรียกว่าเสริมดวงหนุนดวงด้วยวันนี้เรียกว่าครบถ้วนกระบวนความครับกับรายการห้อยไรดี
อ่า ครับ
EP นี้ก็มีโอกาสได้มาชมพระของพี่อ้วนพระราม 5นะวันนี้นะถ้าชอบคลิปสไตล์นี้ครับแล้วก็อยากรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นเซียนพระ
ครับ
ท่านใดหรือเป็นบุคคลสำคัญท่านใดห้อยพระอะไรกัน แล้วเขาห้อยอะไรแล้วดี กับคอนเซ็ปต์รายการห้อยอะไรดีครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยกับทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของเพจพระเครื่องสุวรรณกรนะฮะแล้ว EP หน้าเราจะไปที่ใครเขาห้อยอะไรกันรอติดตามฮะวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ